สวัสดีค่ะ สื่อวิทย์กับครูนุ้ย วันนี้เราจะมาประดิษฐ์สื่อ และทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องลมฟ้าอากาศ ไปกันเลยค่ะ Let's go! อุปกรณ์ในการประดิษฐ์สื่อ ลมฟ้าอากาศ ได้แก่ หนึ่ง กระป๋องพลาสติกจำนวนสองกระป๋อง สอง หลอดพลาสติกแข็ง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และ สาม หลอดพลาสติกแข็ง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ มิลลิเมตรค่ะ ขั้นตอนในการประดิษฐ์สื่อ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำกระป๋องพลาสติกมาเจาะรูตรงกลางด้วยสว่านนะคะ โดยวัดขนาดกึ่งกลางของกระป๋อง นำกระป๋องพลาสติกมาลนไฟเพียงเล็กน้อย เพื่อลดแรงกระแทกไม่ให้พลาสติกร้าว โดยเจาะเป็นรูเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เราจะตัดหลอดพลาสติกนะคะ ยาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เราวัดขนาดก่อนนะคะ ยี่สิบ เซนติเมตรต่อไปก็นำหลอดนะคะ ขนาดเล็ก มาตัดยาวประมาณ สี่ เซนนะคะ เราจะนำหลอดขนาดใหญ่นะคะ มาเจาะรูตรงกลางด้วยสว่านนะคะ เราจะนำหลอดเล็กนะคะ ขนาดเมื่อกี้เราตัดขนาด สี่ เซนติเมตรใช่ไหมคะ เข้าประกอบกับหลอดใหญ่นะคะ ประกอบไปอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำหลอดใหญ่นะคะ มาประกอบเข้ากับกระป๋องพลาสติกที่เราเจาะรูไว้เมื่อกี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่นี่ก็คือที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันค่ะ ไปค่ะการทดลองที่หนึ่งนะคะ เราจะเติมน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ธูปลงไป ที่ หลอดขนาดเล็กนะคะ ให้ นักเรียนดูว่า ธูปหรือควันจะเดินทาง ยังไงนะคะ ให้เด็กๆสังเกตการเดินทางของควันธูปนะคะ ควันธูปจะไม่มีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนเลยค่ะ จะลอยไปลอยมาที่เดิม เนื่องจาก อุณหภูมิ สองตำแหน่งไม่แตกต่างกันค่ะ เปรียบเสมือนสถานการณ์ หมอกควันและมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ของภาคเหนือ ซึ่งมีปัจจัยสามประการได้แก่ หนึ่ง สภาพภูมิอากาศเป็นแอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบ ทำให้เกิดการกักฝุ่น สอง การเผาวัชพืชเพื่อทำการเกษตร และที่สำคัญคือ สาม ช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนพฤษภาคม อุณหภูมิของทะเลจีนใต้ และทะเลอันดามันไม่ต่างกัน ทำให้ไม่เกิดลมประจำถิ่น เกิดสภาพอากาศนิ่ง ไม่เกิดลม ซึ่งทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงลอยอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย การทดลองที่สองนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็น้ำที่อุณหภูมิห้องทางด้านขวามือนะคะ พอใส่น้ำแข็งทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ใส่น้ำอุณหภูมิห้องทางด้านขวามือแล้วนะคะ เราก็มาใส่ควันธูปค่ะ เด็กๆสังเกตควันธูปนะคะ จะสังเกตได้ว่าควันธูปจะลอยไปทางด้านขวามือ เนื่องจาก อากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง จะขยายตัวสูงขึ้น และอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำจะเข้ามาแทนที่ จะเกิดการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ อันเนื่องมาจาก อุณหภูมิ มีความแตกต่างกันของสองบริเวณ ปรากฏการณ์เช่นนี้ เราเรียกว่าการเกิดลมค่ะ การทดลองที่สามนะคะ ด้านซ้ายมือเราจะใส่น้ำแข็งนะคะ ด้านขวามือเราจะใส่น้ำ ร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ควันธูปลงไปนะคะ เด็กๆให้เด็กๆสังเกตควันธูปนะคะ ควันธูปจะลอยไป ด้านที่มีอุณหภูมิสูงกว่าก็คือน้ำร้อนใช่ไหมคะ หลักการเดียวกันเลยก็คืออากาศ บริเวณที่มีอุณหภูมิสูง หรือน้ำร้อนจะขยายตัว นะคะ แล้วก็ลอยตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วอากาศเย็นก็คืออากาศที่อยู่บริเวณน้ำแข็งทางด้านซ้ายมือจะเข้ามาแทนที่นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าควันธูปจะลอยไปด้านที่มีอุณหภูมิสูง และ มีอัตราการเคลื่อนที่ที่เร็ว มากกว่า น้ำ ปกติอุณหภูมิห้องนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิ กระป๋อง น้ำแข็ง แล้วก็น้ำร้อนมีความแตกต่างกันมากนะคะ ปรากฏการณ์ดังกล่าวก็จะเป็นการจำลองการเกิด พายุ นะคะ เป็นต้นเหตุของการเกิดพายุ ฝน การทดลองที่สี่นะคะ เราจะเทน้ำลงไป ในกระป๋องซ้ายมือที่มีน้ำแข็งนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาทั้งสองกระป๋องค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า ไอน้ำที่กระป๋องพลาสติกด้านขวามือนะคะ ไอน้ำจะระเหยเมื่อเจออากาศเย็น จะเกิดการควบแน่น เป็นหมอกนะคะ จะสังเกตไอน้ำที่เกาะ บนฝาพลาสติกนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเมฆนะคะ เนื่องจากเป็นไอน้ำที่ควบแน่นรวมตัวกันบริเวณที่สูงนะคะ การทดลองต่อไปเราจะเทน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ น้ำร้อนเป็นการจำลองเหตุการณ์การระเหยของน้ำ เมื่อได้รับความร้อนจากพระอาทิตย์ จะระเหยไปชั้นบรรยากาศ ฝากล่องจำลองเป็นชั้นบรรยากาศ เมื่อไอน้ำมีปริมาณหนาแน่น หยดน้ำจะรวมตัวกัน มีน้ำหนักมากขึ้น ชั้นบรรยากาศอุ้มไว้ไม่ไหว จึงกลั่นตัวกลายเป็นฝน ตามคลิปจะสังเกตเห็นว่า หยดน้ำจะมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ สื่อวิทย์กับครูนุ้ย วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยใช่ไหมคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย